สวัสดีคุณดูทุกท่านนะวันนี้ผมจะมาสอนไอ้นั่นอะ สอนโหลด mod ผมเองนะครับ ว่าโหลดยังไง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 ลงยังไง มาครับ ผมแนะนำให้ลงเป็น เอฟ ซี แอล นะครับให้ใช้ F ใช้ให้ให้ใช้แอป เอฟ ซี แอล นะครับ มันจะได้ ง่ายครับ มันจะไม่ยาก เออ กดตรงรูปก้อนเมฆครับ เลือกเวอร์ชันเวอร์ชันผม คือ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะครับ ที่รวม mod ผีไว้นะครับ อืม ก็ลิงก์ mod อยู่ใน Discord นะครับ หน้าโปรไฟล์เลย เราติดตั้งแค่ Forge พอนะครับ ไม่ต้องติดตั้ง OptiFine นะ เพราะว่าในนู่นมี อ่า Rubidium Emidium อะไร เต็มหมดแล้วนะครับ ก็กดติดตั้งมาเลย หน้านี้นะครับ อาจจะใช้เวลารอประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ ตัดเลย เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะ มันก็จะมาหน้านี้นะ ให้เรากดกลับไป อ่า ตอนนี้เรากดเข้าเกมไปเลยครับ แนะนำนะ ต้องเปลี่ยนเป็น Render Mobile ก่อน อ่ะ เข้าเกมไปเลย ก็หลังจากนี้ก็รออีกแล้วอืม รอไปเลย ยาวๆวันเนี้ย รอเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมเราก็ ออกเกมครับ อ่า หลังจากนั้นก็ให้เข้าไปที่ หน้าโปรไฟล์ผมนะครับ ก็ ให้เข้ามา Discord ผมนะครับ หลังจากนั้นก็ หาที่มีชื่อว่า Link Mod ของผมนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย มันจะมาหน้านี้ครับ ให้เรากดตรง Google Drive กดเยี่ยมชมเว็บไซต์ครับ แล้วก็เห็นปุ่มขวาบนไหมครับ เนี่ยเนี่ยปุ่มสีฟ้าที่ผม เฮ้ย ที่มันเป็นรูปโหลดอะครับ นั่นอะขวาบนอะ มันจะเป็นนี้ครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูก็ได้ นี่ ปุ่มอย่างนี้ครับ เนี่ย ปุ่มนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยปุ่มโหลดเนี้ย กดเข้าไปเลยครับ ปุ๊บ เสร็จก็เข้าแอป อี เอส File เอ้ย อาร์ เอส File หรือไม่ก็แอป Z ก็ได้ครับ ส่วนผมจะเลือกเป็น อาร์ เอส File แล้วกัน เร็วๆนะครับ ก็ พอมาหน้านี้ครับ ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ส่วนของผมมันไม่ได้อยู่ที่ดาวน์โหลดนะ เพราะว่าผมย้ายไฟล์ไปที่ ตรงไหนก็ไม่รู้อะเออ มันอยู่ตรงเนี้ย พอเราได้ไฟล์มาใช่ไหมครับ นี่มันจะอยู่มันหน้าตาแบบนี้ครับ เรากดเข้าไปครับ นี่ไฟล์มันจะมาเต็มนี้เลยครับ ให้เรากด คัดลอกมาทั้งหมดเลยนะ อ่ะ คัดลอก เสร็จก็ หา เอฟ ซี แอล ครับ นี่ เอฟ ซี แอล มันจะอยู่ตรงนี้นะ ของของผมอยู่ตรงนี้นะ เข้าไปมาครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง Forge โอเค ก็หลังจากนั้นก็ไปที่ mod ครับ กดวางเลยบรึบ เสร็จก็เข้าเกมครับ กด add server ครับ แล้วก็เอา ไอ พี ผมมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ เอามาใส่ พอใส่เสร็จกดโดนไปเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในเกม เอ้ย เอ้ย ผมพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวพาดู mod ทั้งหมดแล้วกันครับ อุ้ย อุ้ย เป็นไรเนี่ย นี่ครับ mod ทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะ อ่า มันก็เยอะแหละครับ มันเข้าได้อ่ะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ บลาลู